แบรนด์นี้นะคะบอกเลยค่ะว่าชื่อเสียงของเขานะคะล่ำลือกันหนักมากเลยค่ะ รีบมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง SF Brandname ค่ะ เราจะมารีวิวเอยหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้จะมาพูดถึงกระเป๋าแบรนด์ไหนกัน มาติดตามกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะ เพื่อว่ามีคลิปใหม่อัปเดตเมื่อไหร่ทุกคนจะได้ไม่พลาดกันแน่นอนค่ะ มาค่ะวันนี้จะมาที่แบรนด์ Bottega Veneta นะคะ เป็นรุ่น mini Jodie ค่ะ ตัวเองค่ะบอกเลยค่ะว่ารุ่นคือยอดฮิตมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเสกมาเลยค่ะ ว้าว นี่เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสวยปังทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้มีมาให้ถึงสามสีกันไปเลยค่ะ ทุกคนคะบอกเลยว่าความเก๋ของประวัติรุ่นนี้คือจีมากเลยนะคะ Bottega Jodie นะคะมาจากชื่อของดาราชาวอเมริกันนะคะ ชื่อว่าโจดี้โฟสเตอร์ค่ะ เขาเป็นดาราที่เก๋มากเลยนะคะ จะขึ้นรูปดูตรงนี้นะคะ และที่มาของเขาก็คือเขาใช้กระเป๋าของ Bottega นะคะในการบังปาปารัสซี่ค่ะตัวเองค่ะ นี่ค่ะมีรูปอ้างอิงด้วยนะจ๊ะ และเพื่อเป็นการให้เกียรติของคุณโจดี้นะคะ ที่ใช้กระเป๋า Bottega ในการบังปาปารัสซี่อย่างเงี้ยทำให้เป็นแบบชื่อเสียงของ Bottega นี่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็เลยเอามาตั้งเป็นกระเป๋ารุ่น mini Jodie อย่างนี้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มรีวิวกันทีละใบกันไปเลยนะคะ ว่าแบบสีไหนเนื้อของน้องหรือว่าทรงเป็นยังไงนะคะ เก๋ๆกันเลยนี่เลยค่ะ สีนี้นะคะคือชอบมากเพราะว่าน้องคือสีกีวีนะคะ เป็นสีที่ signature ของเขากันไปเลยค่ะ นี่มาดูใกล้ๆกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าเลิศนะ เราว่าเลิศเลยนะสีเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันทำให้การแต่งตัวมันดูโดดขึ้นมาแบบเก๋ เพราะว่าแล้วสีเนี้ยเราไม่ค่อยแบบเห็นว่ามันจะซ้ำใครด้วย แล้วก็มาต่อที่สีที่แบบว่าถามว่าคือสีกันตายกันไปเลยทีเดียวเพราะว่า match ชุดง่าย ไม่ว่าจะอันไหนก็คือสามารถใช้สีขาวที่เอามา match กับใน everyday look ได้สบายๆ หรือว่าใครที่เป็นสายแซบเนาะก็ต้องสีแดงปะแล้วรูปแบบการสะพายของเขาอะมีหลากหลายสไตล์มากไม่ว่าจะถือเป็นแบบนี้ก็คือเก๋มาก หรือว่าจะสะพายไหล่หรือว่าจะถือเป็น handbag ก็ยังได้เลยนะคะ บอกเลยว่าแต่ละใบอะแต่ละสีด้วยคือมีความเก๋ของเขามีความเป็น unique ที่สไตล์ของ Bottega เขาออกแบบมาให้ไม่ซ้ำใครอยู่แล้วด้วย และเราก็จะมาดูdetail ของกระเป๋าแต่ละใบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่น leather ค่ะ คือหนัง calfskin นะคะตัวเองค่ะ มีมาให้เลือกหลายแบบหลายสีมาก เป็นไซส์มินินะคะ แต่ละใบก็คือเก๋มากเลยนะคะ ดูdetail ตรงนี้ค่ะ ตรงอะไหล่นะคะ เช่นสีแดงจะเป็นอะไหล่เงินค่ะ แต่ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็จะเป็นอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ คือเก๋มากค่ะ พูดจริง ๆ บอกเลยค่ะว่าอะไหล่ที่เขาจัดมาให้นี่คือแบบตัดกับตัวกระเป๋ามากๆเลยนะคะ ใครสนใจแบบเอออยากมีสักใบเพราะว่าราคาในช็อปแบบแอบสูงอยู่นะ แต่ว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัวมากอะ่ะก็ต้องร้าน SF Brandname แล้วแหละ นี่ค่ะ สนใจใบนี้ก็นี่เลย ง่ายๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าคนคือตามหากันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้คือขอแอบกักไว้มาเพื่อแบบรีวิวกันให้ลูกค้าดูกันก่อนเลยว่านี่ความปังของแต่ละใบเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจใบไหนอะรีบ ซี เอฟ หรือว่าใครมีแล้วอยากปล่อยก็จัดมาได้เลยนะคะ อย่าลืมร้าน SF Brandname นะคะ เพราะว่าทางร้านเรารับซื้อแลกเปลี่ยนฝากขายให้ราคาคือเลิศมากเลยค่ะตัวเองค่ะที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นฝากขายแอบกระซิบเลยนะคะว่าขอราคาหรือเสนอราคาเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านจัดให้ค่ะ ก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับทางร้าน เอส เอฟ เป็นกำลังใจให้พวกเรามาทำคลิปต่อคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวแบรนด์ไหนทุกคนตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบรนด์นี้แบรนด์แบรนด์แบรนด์นี้นะคะ